สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาชมทีมงานสอจดิตลำ รถแบ็คโคโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ Mark ที นะครับวันนี้เสี่ยแม็ก ขึ้นขับเองครับ เข้าเวรแทนคนขับ ผู้บ่าวตั้มสุดหล่อนี่ ลาหนึ่งวันครับ ไม่รู้ไปทำอะไร วันนี้เสี่ยแม็กก็เลยเข้าเวรแทนขุดสระครับที่เดิมครับบ้านลูกฟาน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ ฮีโน่เมก้าสุดหล่อมาแล้วครับ มาแล้วหลังจากหายไปนานครับผู้ใหญ่อิด ผู้ใหญ่บ้านบ้านตะโกเปียนครับ หนึ่งในทีมงานสอจริตลำ มาขับเองด้วยวันนี้ จอดรอครับ ลุงพล อีซูซุ เอ็น พี อาร์ คันนี้ นะครับลุงพล จอดเทียบตีคู่กับเซียนิกฮีโน่เมกาห้าร้อย ส่วนนี้ครับ อีซูเดก้าสีน้ำเงินสุดหล่อของเสี่ยแม็กจอดอยู่ตรงนี้ครับ โดนสั่งจอดครับ มี เหตุการณ์บางอย่าง โดนสั่งจอด เนื่องจากท่อลั่นเกิน เหลือแต่ท่อเงียบ นะครับ วิ่งไปเทที่บ้านน้องแขม เจ้ายอดอัศวิน ยังไม่เสร็จนะครับ ช่างกำลังประกอบอยู่ ส่วนเสียนุ ก็ลาหนึ่งวันเช่นเดียวกันครับ บินด่วนไปที่อาร์มท่อไอเสียครับ สี่แยกทางผ่านชุมพลบุรี เส้นไปอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ร้านอาร์มท่อไอเสีย อยู่ใกล้ๆกับอู่ผู้ใหญ่แปะ ไปใส่ไฟครับ ไปติดตั้งราวไฟชุดใหม่ จะออกมาหล่อแค่ไหนก็รอติดตามตอนต่อไปครับ ของเดิมนี่เป็นไฟสองชั้น ไฟบาตาเน่หรือว่า แอล อี ดี เนี่ยหนึ่งแถว สปอตไลท์หนึ่งแถว คราวนี้จะไปจัดใหม่ครับ เสียนุการันตีบอกอลังการแน่นอนช่างอาร์มจัดให้นะครับ รอชมแล้วกันครับ ปล่อยตัวครับเที่ยวแรกครับ ผู้ใหญ่อิดนำทางไปก่อนครับ โบราณว่าไว้ครับ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด ผู้ใหญ่ไปก่อนแล้ว ต่อไปจะเป็น คิวของใครเอ่ยระหว่าง ลุงพลแล้วก็เสียนิก ข้างหลังนั่นใครนะตุมตาม
ทำไมทำไม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อทำไม ภาษาไทยเรียกยาก
ภาษาไทยเขียนยังไง
ผมก็ไม่เป็นกัน
ตะไม้ มอม้าแม่อากาศยอยักษ์มีเลขเจ็ดอยู่ข้างบน <laughs> ไม้จัตวาอยู่ข้างบนด้วย นี่ครับมาร่วม มากับลุงพลครับ ลุงพลมาร่วมสองคันแล้วก็ มีอีกสองคันนะครับจอดอยู่ร่มไม้ด้านหลังนู่น เสียแม็กเรียกมาวิ่งช่วยหรือเปล่าหรือยังไง ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามาถึงก็ ทีมงานกำลังจะ ปิดบ่อพอดีครับบ่อนี้ ปิดข้างนี้นะครับ แต่ว่าจะมาขุดขยายต่อจากฝั่งนี้ไปนู่นนะ ตัดเอาครึ่งหนึ่งก่อนกลัวดินไม่หมดนะครับตามคำสั่งของเจ้าของที่ บ่อนั้นก็น้ำออกครับ ก็เลยพื้นก็เลยไม่ค่อยสวยเลย เนี่ยกันน้ำเอาไว้ ด้านข้างนั้นเนียบ รีดซะจน ไม่มียับ นี่เป็นการปิดที่มุม จบมุมสระครับ หกล้อก็จอดรอไป นี่ครับเสียดงครับ หรือว่าสิงห์ดงคอนกรีต ผู้รับเหมารายใหญ่แห่งบ้านหนองตะเสก สร้างบ้านสร้างกำแพง เสียดงแล้วครับ อันนี้อันนี้มามาตามให้เขาไปเทดินบ่อนี่หรือยังไง
แมนครับแมน
เขา
เขาบ่ให้จักเทีย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปมือละเที่ยว
นาน นานหรือยังเขามาตามเขานานหรือยัง
อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่
<laughs>
โอ้ยอมเลยคิวเขายาว
บ่ทีมงานนี้เขาบริการดีไหม
ดีดีดี
ดีบ่
แต่เขาให้วันละเที่ยวแต่เขาห้าสิบรถ สองเดือนมาเตะเสร็จ
<laughs> ไปแล้วครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่ชายเสี่ยแม็กนี่แหละครับ กำลังปิดบ่ออยู่ ปิดฝั่งนี้เราไป ไปขยายต่อฝั่งนู้น ถอยครับถอย เป็นทางด้านเจ้าฮิโน่หน้ายักษ์นะครับสีขาว ตอนเดียว ถอยหลีกทางให้กับรถแบคโฮครับ อ้าวอยู่แล้วอยู่แล้ว ชอบจะติดด้านหน้าตลอดเลยเสียนิก รถแมคโครขยับเดินมาครับ วันนี้อากาศร้อนครับ อากาศร้อนมาก เจ้าพ่อท่อลั่นสามคัน ไม่ได้วิ่งครับ วันนี้ เจ้ายอดอัศวินเสียนุแล้วก็เสียแม็ก เหลือแต่ท่อเดิมครับ เหลือแต่ท่อเดิมๆ เสียงเงียบๆเบาๆ ที่วิ่งกันวันนี้ครับ หลักๆห้าคัน น่าจะหกเจ็ดครับ สองคันที่มาจอดรออยู่ด้านนู้นนะครับ ถ้ารวมไปอีกสามคัน ท่อดังๆก็จะเป็นสิบคันพอดี สำหรับชั่วโมงนี้ครับทีมงานส.จริตรัมย์ เข้าที่ได้ก็ลุยต่อแล้วครับ ไม่รีรอ ปล่อยตัวครับ โอ้โห รอดไม่รอดครับ โอ้ เจอทางเนินๆเข้าแล้วครับช่องทางใหม่ เกือบไปเป็นกันครับ ดีว่ารถยังแรงดีอยู่ ไปนู่นแล้ว เสียนิก โอ้โห ได้เสียวเหมือนกันแล้วครับ คันต่อไปครับ มาดู เจ้าหน้ายักษ์กันบ้าง ปล่อยตัวครับ โอ้ โอ้โห นี่ก็ลั่นเหมือนกันละครับ ไปแล้ว ฮีโน่เมกาสุดหล่อครับ ต่อหนองเต็ง ขยับตั้งรับรอครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งของอีซูเดก้า ประตูสีแดงด้วยครับ ประตูสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ปล่อยตัวครับ ฮีโน่เมกาห้าร้อย ไปนิ่มๆเลย อีสุเดก้าประตูแดงครับ มาแล้วครับผู้ใหญ่อิด ออกไปเป็นคิวแรก กลับมาซะแล้วครับ ฝั่งที่บ่อดินยังเหลืออีก ยังไปไม่หมดเลย นะครับ มาแล้วมาแล้ว ดินค่อนข้างเหนียวครับ ปล่อยตัวครับ โอ้โอ้ ไปแล้ว อ้าวเจ้าตุมตามวางดำแล้วครับ ข้างหน้านู่น วางดำเตรียมตัวออกมาแล้ว โดนสั่งจอด ไม่ให้วิ่งหมู่บ้านหนึ่งก็วิ่งไปเทอีกหมู่บ้านหนึ่งได้ครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าผู้ใหญ่นี่มาแล้ว อ้าวอ้าว อ้าวเกือบแล้วครับ โอ้โห เกือบเอา แก้มซ้าย ของลุงพลไปกินซะแล้วเจ้าตุมตาม มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะจบที่เจ้าตุมตามแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ ปล่อยตัวผู้ใหญ่อิด รอดไม่รอดครับ โว้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้ติดแล้วครับติดแล้วครับ โว้เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะพ้นแล้วครับ เกือบจะพ้นแล้วผู้ใหญ่เกือบจะพ้นแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้วเหลือนิดเดียว เอา พอพอพอคราวนี้ไม่รอดแล้วมันลงแล้ว <laughs> รอรอรอดีกว่า ไปเดี๋ยวให้เจ้าตุมตามเต็มก่อน เดี๋ยวค่อยดันตูด โอ้โห ช่วงท้ายรายการนี่มีความมันนะครับ ใครดูไม่จบคลิปนี่พลาดอย่างแรงครับคลิปนี้ ผู้ใหญ่อิดลงมาดูแล้ว ติดได้ยังไงเอ่ย ตอนออกไปบอกเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด คราวนี้ หนุ่มน้อยอย่างตุมตามนี่คงไม่เดินตามผู้ใหญ่แน่นอน เนี่ยครับลงทั้ง สี่ล้อหลังเลยนะครับ อ้าวลงมาแล้วครับนึกว่าจะตุมตามเป็นคนขับไม่ใช่ครับ เป็นทางด้านของเสียดังครับ จะตุมตาม ไปกับเสียนิก นะครับไปดันดินขับรถไถดันดินอยู่ที่เทบ้านหนองแขม ทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วครับ รถขุดไม่ได้หยุดแน่นอนครับแบบนี้ครับ เต็มแล้ว
รอบ
อ้าวลุงพลทำไมไม่วิ่ง
ไม่มีงวด
รถไม่มีงวดก็เลยไม่วิ่ง
ไปกันนะนะเยอะแล้วไอ้เขาวิ่ง
<laughs> ไม่ใช่กลัวติดโลมอนี่ <laughs> ผู้ใหญ่ ลุงพลกลัวติดลมแน่นอนเนาะ
โจ๊กโจ๊ก
<laughs>
น้อย รบกวนที่เขาแจ้งโจทย์
แบบนี้ป่ะ อ้าวดันตูดครับ
ใครมา
เอาเอาเอา โอ้ ไปแล้วครับ อ้าวแมคโครไปทำทางขึ้นให้ใหม่ เสียนี้ก็มาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนคลิปนี้ สวัสดีครับ อ้าวอ้าวอยู่หรือยังนี่อยู่หรือยัง